ไปแลยเงี he, uh ้ยไปรเงีเอออไปเลยเงี้ยไปเรเงี้ยเออไปเลยงะไปเลยงอ้ักกระแหงนะส่วนพักกระแยงฮะพักกระแยงมันคุนมันอะไรไอ้มันเห็นอยู่วะนะงมหอยพี่น้องคักแ่สูงมวนเนาะ Một sữa đây. cháu lại đi để lại, lại đây. Để or, hmm. Nhi. Nhi, nhạc, mm. Này, tùng. để hmm, sĩ tùng. nó hmm, sĩ tùng. Mm hmm, sĩ tùng. Mm hmm, sĩ máy Mm hmm, luôn mà. Mm hmm, sĩ tùng. Mm hmm, sĩ tùng. Mm hmm, sĩ tùng. Mm

ามนนี่คือป่าสลามอันะะออนี้กอป่าไน้ำกันบ่ไน้ำแข่งกันบ่พูดตรง่อ,อ,อกกงมี รวงเป้อยจ้าขี้ขานฮันะต้องป็นไปแรงเง้ไปเลยไปแรงเง้ไปเลยเง้ออ้ไปแรงเง้ไปเลยเง้อไปแรงเง้ไปแรงเงี้ยะ่เลยคี่น้องเอ้ยสนใจสางได้เดินยังไร